สงสัยในเกมนี้จะไม่มีใครตึงเท่าพี่แล้วนะน้องอย่าว่าแต่เอเลี่ยนเลย
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เอเย่น
เอ้ยเพื่อนนั้นมัน RUOK ที่บอกว่าตึงนักตึงหนาหรือเปล่าวะเขามานั่งทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เขาน่าจะเล่นเกมเพิ่งเสร็จแล้วมานั่งพักละมั้ง
ไอ้พี่อยู่โอเคครับคือพี่ตัวจริงปะเนี่ยครับผมอยากตึงแบบพี่จัง
น้องอยากจะเล่นกับพี่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปตึงเองไอ้หนู
มากับอายุเคกูไม่ต้องห่วงหลับได้
ไอ้หนูนี่มันไหวปะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรารอให้คนโดดร่มลงไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้คนน่าจะโดดลงไปเยอะแล้วเดี๋ยวพาไอ้หนูนี่ไปลงท้ายเครื่องบินกันดีกว่า
ฮะ เครื่องบินแดกกู
ระบบขัดข้องระบบขัดข้องทำการลงจอดฉุกเฉิน
อายุเคอยู่บนเครื่องบินเพื่อนไม่รู้กูกระโดดแม่งก่อน เว้าวชิบหายแล้วตายกันยกลำ
โชคดีนะเนี่ยที่ฉันโดดร่มได้ทัน
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องมัวแต่นอนหลับแล้วเครื่องบินระเบิดได้ไง
เอาพอดีว่านกกระจิบมันไปติดที่พัดลมเครื่องบินน่ะ
ตายยกลำพนกกระจิบผมว่าเราต้องรีบไปฟาร์มที่นู่นน่าจะมีคนเหลือรอดอยู่
ฉันฟาร์มเสร็จแล้วฉันไม่จำเป็นจะต้องมีปืนหรอกปล่อยให้หนูฟาร์มไปดีกว่ายืนดูดนมแมวรอแล้วกัน นั่นมันอายุเคนี่นะ วันนี้แหละฉันจะจัดการแกให้ได้เลย นมแมวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กูจะเอาปืนอะไรดีวะเฮ้ยเริ่มไปถูกไปพี่อายุเกครับเอ้าเมื่อกี้เห็นยืนกินนมแมวตรงนั้น ไม่นะ
นายคิดว่าฉันจะตายเพราะอย่างนั้นน่ะเหรอฉันก็โดดออกมาได้ทันน่ะเอาล่ะถ้าไม่อยากตายก็ตามฉันมาแล้วกัน
มาแล้วครับพี่ไปลุยกันเลยดีกว่า
<laughs> พวกแกเข้ามามีหวังตายแน่ๆฉันมีโคโน่นะ
ไอ้จ้ามันมีโคโน่ ชิบหายแล้วลูกพี่อะ
กูไม่น่ารอดแน่ไอ้เหี้ย
กระทะมีไว้ทอดไข่แต่ฉันทอดทิ้งเธอไม่ได้
โอ้ยมาสิแม่มึง
จริงๆแล้วเราก็เล่นเกมด้วยกันมานานแล้วนะหนูมาคิดว่าแบบพี่จะชอบหนูบ้างหรือไงวะจะชอบพี่ไหมไม่ชอบพี่ต่อยจริงๆแล้วหนูก็ชอบพี่เหมือนกันนะไอ้สัตว์ไม่ชอบมันกูโดนต่อยแน่ เฮ้ยพี่อายุโอเคครับมันไม่ได้มาเล่นเกมเขามาจีบกัน
อายุโอเคมีอารมณ์
อะฮะ
ใครไปเล่นเกม
เดี๋ยวผมเอาปืนไปยิงพวกมันเองอะ
เฮ้ยนั่นมันอายุโอเคนี่หว่าเลิกมาจีบกันนะพวกมึงอะ อายุโอเคไม่ใช่ และในกระท่อมหลังหนึ่งมีผู้ก่อการร้ายที่กำลังวางแผนจัดการอายุเคอยู่
พออายุโอเคเนี่ยเข้าไปในบ้านปุ๊บใช่ไหมแล้วก็จัดการล้อมบ้านนี้ไว้เราจะให้คนหนึ่งเข้าไปก่อนและพออายุโอเคกระโดดออกมาจากบ้านแล้วก็ เราจะบุกเข้าไปทางหน้าบ้านแล้วเราก็ตั้งไอ้วอลไว้ทางหลังบ้านจากนั้นอายุโอเคก็จะไล่หนทางหนีเมื่อเขาไปไหนไม่ได้แล้วพวกเราก็จะสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายนี่ ตึงนักเหรอตาย
ได้เลยครับลูกพี่
พวกเราจะต้องจัดการอายุโอเคให้ได้เลย เอาละพวกแกทำตามแผนที่ฉันสั่งซะตอนนี้ฉันอยู่หน้าบ้านของอายุโอเคแล้ว
มันมีคนมาบุกบ้านของเราแล้วไอ้หนู
เรายังไม่รู้ว่ามันกี่คน ผมว่าเรายังไม่ออกไปดีกว่านะ
แล้วไอ้ลูกน้องกูไปไหนหมดวะเนี่ยแผนที่เราวางไว้มาล้อมบ้านไปไหนกันเนี่ย
โอ้เย่นั่นมันปืนที่ฉันต้องการนี่นะโอ้ my god ปืนนี่แหละที่ฉันต้องการ ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันให้แกแล้วกัน ฉันว่าแกต้องการมากกว่าฉันเอาไปเลยดีกว่านะ
เสียแผนหมดเลยไปไหนหมดวะงั้นฉันบุกเองก็ได้อะฮะ โอ้ไม่กูไม่รอดแน่
ไอ้เป็ดนะ
อะไรล่ะครับ
กูจับแม่งไปแดกได้ไหมเนี่ย
ตายตายแน่กู
แน่ แน่
ฟันลวกเลยกู
แน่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 อย่าให้พี่ออกลง
งั้นถ้าแกไม่เอาฉันเอาเองฉันเองดีกว่าเอาไปฉันเด้อฉันต่างหาก
หยุดเถียงกันได้แล้ว
นี่คือ Are you okay ใช่ไหมกูว่าใช่
พวกแกวางแผนกำจัดฉัน ฉันรู้หมดแล้ว
โอ้ ยชิบหายตายแน่พวกเราอ๋อ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ อย่าไม่ ช่วยกูด้วยแม่งยิงไม่ตายไอ้สัส
เอาดิไป
ไม่
อ่ะนั่นมันอะไรนะ ฉันเป็นตัวแทนของคนที่แกยิงไปทั้งหมดฉันจะยอมสละชีวิตเพื่อจัดการแก